ห้าสิบ นี่เซิร์ฟเวอร์ ห้าสิบ นี่ผมนี่อยู่มาประมาณซีซั่นที่หนึ่ง สอง และสามนะ อันนี้ซีซั่นที่สี่ที่จะถึงเนี่ย ก็ต้องย้ายไปเซิร์ฟเวอร์ สามสิบสอง นะครับ ตามเพื่อนนะครับ โอเค สิ่งที่ต้องเตรียมในการจะจบซีซั่นนะครับ ง่ายๆเลยขุนพลนะครับ เอ่อ มันจะมีให้ทั้งหมดขวามือนะครับ ขวามือบนนะ มันจะมีให้จำกัด สาม สามร้อย ตัวนะครับ เตรียมทหารไปครบ สามร้อย ตัวนั่นแหละนะ ทางที่ดีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวฟ้าหรือตัวม่วงนะครับ ถ้าเป็นตัวฟ้าเนี่ย แนะนำว่าถ้ามีตัวไหนแลก skill ได้ก็แลกแล้วก็ เอ่อ ไปเรียน skill นะครับ แล้วมันจะมีช่องว่างที่เหลือนะ เราก็มาใส่พวกฟ้าเนี่ย เพราะว่าพวกฟ้าเนี่ย พอมันจบซีซั่นปุ๊บไปซีซั่นหน้าเราต้องใช้เงินย่อยพวกฟ้า เอามาเรียน skill ของขุนพลหลักเรานะครับ อ่า แล้วก็ขุนพลที่มันอยู่ในเมืองนะ อย่างนี้นะครับ ไอ้พวกที่อยู่ในเมืองอย่างนี้นะ ไม่ต้องดึงออกจากแถบนี้ก็ได้นะครับ เพราะว่า เอ่อ เพราะว่ามัน มันนับอยู่แล้วนะ อย่างเงี้ย ไอ้พวกเนี้ย มัน มันนับมันนับเข้าไปใน
Not even.
ใน สองร้อยแปดสิบหก ตัวที่ผมมีอยู่แล้วนะครับ ก็คือถ้าเกิดมันจบซีซั่นปุ๊บ มันก็จะรี มันก็จะดีดเข้ามาในคลัง เหมือนกับ เอ่อ อันนี้ สองร้อยแปดสิบหก เนาะ อย่างนี้นะครับ เอาออกนะครับ เดี๋ยวเอาออกให้ดูนะ สักสองตัว อย่างนี้ โอเค พอออกมาปุ๊บ กดเข้ามาดูเนี่ยครับ มันก็จะเหลือ มันก็จะอยู่ที่ สองร้อยแปดสิบหก เท่าเดิมนะ ประเด็นก็คือเนี่ย มันจะไม่ มันจะไม่ขึ้นสถานะกองทัพเห็นไหมครับ อ่า ก็คือเรา เราไม่ต้องเอาทหารออกจากเมืองก็ได้นะครับ ปล่อยไว้อย่างนั้นแหละ มันพอจบซีซั่นมันก็จะรีเข้ามาอย่างเดิมนะ ต่อไปก็คือการทหารนะครับ นี่นะ ก็เก็บไปให้หมดครับ มีเงินเท่าไหร่ก็ซื้อไปให้หมดนี่ ฮองเฮาโฮนะ ได้มา สองเก้าแปด แล้วเห็นไหม มันค่อนข้างที่จะเต็มเร็วนะ อีกสองตัวเองนะครับ มันจะรีประมาณทุ่ม ทุ่มหรือสองทุ่มนี่แหละของวันที่ยี่สิบสองนะครับ ซึ่งวันนี้ก็ตรงกับวันศุกร์เนาะ ซีซั่นนี้ลีก ลีกก็ไม่เต็มนะครับ อ่า ลีกได้อีกทีนึงนะ จะเก็บเงินได้อีก สองร้อยหยกนะครับ อ่า นี่นะครับ จะหมดในเวลา สิบ ชั่วโมงก็ตกเที่ยงเที่ยงนะ อืม เที่ยงเที่ยงน่าจะได้เก็บอีก สองร้อยหยกนะครับ ตอนนี้มี สี่พันสองร้อย หยกแล้ว ก็ค่อนข้างที่จะมีตังพอตัวนะ ขุนพลนะครับ อ่า เรื่องขุนพลนี่เราเวลาเราจะไปเนี่ย เรามีทีมหลักที่เราจะเล่นอยู่แล้วอะ เราอัพแบบนี้ไว้แล้วนะครับ ไม่ต้องรีก็ได้นะ ปล่อยไปเลยนะครับ มันจะไปขึ้นซีซั่นหน้ามันก็จะขึ้นแบบนี้เหมือนเดิม แต่ว่า status มันก็จะ
In a game of strategy,
ไม่ได้ใช้ไอ้ พวกนี้นะครับ
you are no match for me.
อ่า ไม่ได้ใช้พวกนี้เนาะ มัน มันจะขึ้นตอน เอ่อ ตอนเราเวลยี่สิบนะครับ ยังอยู่เหมือนเดิม แต่ตอนเวลยี่สิบเราเนี่ย เราสามารถตรงนี้ได้เลยครับ นี่กดใช้งานได้เลยเนาะ ไม่ต้องไปอัพเพิ่มก็คือมันล็อกอยู่แล้วนะครับ อ่า แค่มันเปิดใช้งานไม่ได้นะ อ่า ขุนพลที่เราอัพเป็น
In a game of strategy,
เอ่อ รูปมังกรนะครับ ที่มัน เปิดสามช่องนี้ก็เราก็เล่นต่อไปเลยครับ
you are no
ซีซั่นหน้านะครับ อืม ตอนนี้ผมก็มีทีมหลักแค่สองทีมนะครับ ซีซั่นต่อไปก็น่าจะปั้น เอ่อ ซีซั่นต่อไปมันจะมี สิบหก แต้มนะ อ่า นี่คำสั่งจะมีแค่ สิบหก นะครับ ลองคำนวณให้ดีๆนะว่าจะเอาตัวไหนลงนะ ส่วนผมน่าจะเอาเป็น oonwo กับ เอ่อ กับนายท่าน เพราะว่าผมจะปั้น oonwo เซตนี้เป็นทีมที่สามนะ มันดูไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะ แต่ว่ามันยืนได้นะครับ มัน มันพอยืนได้สำหรับผมนะ ผมก็จะเอามันเป็นทีมที่สามในการปั้นซีซั่นที่สี่นะครับ แล้วก็ทีมที่สี่นี่ ซีซั่นที่สี่เป้าหมายของผมก็คือจะมีสองทีมนี้นะครับ ยืนเนาะ ไอ้ตัวนี้มันทำไมต้องเอาเป็น เอ่อ แฮโฮตุ้น เพราะว่าผมไม่มีตัวนี้ครับ
Alas, if only life was nothing but drink and beauty.
เรากดเข้ามา เช็คได้ครับ คำแนะนำนะ เอ่อ อ่า ถ้าขาดก็ขาดกาเซียงนะครับ กาเซียงนะ ถึงจะครบทีมนะ แต่ เอ่อ กุยแก แล้วก็ ซุนฮกนะครับ โจหยินนะ ผม ไม่ใช้โจหยิน ผมก็เลยใช้แฮโฮตุ้นแทนนะครับ อ่า มัน มันมีตัวเลือกให้เลือกนะครับ เห็นไหม มันจะใช้ เอ่อ แฮโฮตุ้นแทนที่ก็ได้นะครับ อ่า แต่เอาเป็นกุยแกเป็นตัวหลักเนาะ โอเค นี่นะ ก็จะปั้นสอง สองทีมนะครับ ซีซั่นหน้าเนาะ ส่วน อ่า การจัดทีมต้องดูดีๆนะครับ แบบพวก เนี้ย
My blade of righteousness fiends for your blood.
เราต้อง ต้อง ดูดีๆนะว่า เอ่อ เราจะเอาอะไรตัวไหนเป็นแม่ทัพนะครับ มันมีผลค่อนข้างเยอะนะ เอาตัวไหนมาเป็นแม่ทัพเนี่ย skill แล้วก็ต่างๆนะครับ เห็นไหม
I command the best of the best.
เอ่อ มันน่าจะเป็นเซตเริ่มต้นที่ดีที่สุดสำหรับผม เพราะว่าผมไม่มีเตียวหุยนะ ถ้ามีเตียวหุยก็จะลง เอ่อ ซุนฮกได้นะครับ เพราะว่านายท่านมันต้องยืนอยู่แล้วนะ เปิดซีซั่นมาเนี่ยแนะนำให้ทุกคนเล่นก็คือ <laughs> นายท่านนะครับ มันเป็นตัวที่ คุ้มค่านะ อ่า นายท่านนะ คุ้มค่าจริงๆนะครับ และนายท่านส่วนมากนี่จะไม่ได้เป็นแม่ทัพหลักนะ จะเอาตัวอื่นมาเป็นนะครับ เอ่อ จบไปแล้วดูแผนที่กันบ้าง อ่ะ โอเค แผนที่มาแล้วนะครับ ก็สังเกตได้ว่าเรายึดพื้นที่ภาคกลางนะ อ่า ภาคกลางเรียกภาคกลางแล้วกันจะได้ดูง่ายๆนะครับ ค่อนข้างจะประมาณสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ส่วนอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นฝ่ายของโจโฉยึดไปนะครับ ผมไม่รู้ว่ารางวัลจะได้ประมาณเท่าไหร่นะ ไม่แน่ใจนะครับ แล้วก็ส่วนด้านบนนะ ด้านบนก็จะมี ฝั่งโจโฉยึดไปนะครับ เราตี ตีคืนมาได้ประมาณช่วงนี้นะครับ อ่า แล้วก็ มีทีมเกิดใหม่นะ ยึดได้เยอะเหมือนกันนะ ทีมเกิดใหม่นะครับ นี่เห็นไหม เป็นกิลด์เกิดใหม่เนาะ แล้วก็ ไม่มีอะไรนะ โจโฉก็ยึดได้เยอะนะครับ อันนี้เป็นกิลด์เกิดใหม่นะครับ มีสองที่นะ แล้วก็ไอ้ม่วงๆนี่เป็นโจรนะครับ โจรยึดเมืองได้ด้วยนะ เจ๋งเลยใช่ไหมล่ะ <laughs> อ่ะ นี่ครับเป็นเมืองของโจรนะ ส่วนค่ายโจรอยู่ไหนนี่ผมไม่รู้นะ ผมมองไม่เห็นจริงๆ แต่ว่ามันก็มันมีเมืองอ่ะ มันก็โอเคอยู่นะ เมืองวิว เวลแปดเลยนะ อันดับนะครับ พันธมิตรก็ค่อนข้างน้อยนะ อิทธิพลพันธมิตรนะครับ ค่อนข้างจะมีทีมน้อยนะ อืม มีประมาณ เก้า ทีมนะครับ เก้า ทีมจากดูแผนที่เมื่อกี้ก็มีกิวที่ยึดแผนที่ได้ประมาณ หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่กิว ห้ากิวรวมโจรนะครับ อืม โจรถือเป็นกิวได้ไหม ก็น่าจะได้นะ เพราะมันโจรก็อยู่กับโจรอะ <laughs> โอเค ก็คือชาร์จพันธมิตร เห็นไหม เราก็ได้ที่หนึ่งไปนะครับ ชาร์จก๊ก เราก็ก๊กเราก็เด่นหน่อยนะครับ เวทีการประลองนะ โอ้ นี่นี่กิวอยู่กิวเราแล้วเนี่ย โอ้ แต่ แต่ แต่ดาวมันเต็มอ่ะ เออ มันน่ากลัวตรงนี้แหละ ดาวเต็มนะครับ นี่เนี่ยก็ทับม้านะครับ อยู่ที่ไหน ตั้งแต่ซีซั่นที่สองนะ ทับม้านี่ค่อนข้างจะเหนียวเลยนะ โอ้ ท่านขานครับเนี่ย ทับคล้ายๆกันนะ โอ้ นี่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  โอ้ เขาไม่ใช้ตัวนั้นนะ เอ้ย เขาไม่ใช้ไอ้ ไอ้อ้วนๆอ่ะ เขาทูอ่ะ เออ เขาทู ต่างกันไม่มากครับ ต่างกันนิดนึงนะ ดูฝั่งโจโฉมั่งดีกว่า นี่ติดอันดับสามเลยนะ เอ้ย นี่นี่นี่ฟอร์มเดียวกับผมเลยเนี่ย เออ แต่มันดาวเต็มว่ะ <laughs> ฟอร์มเดียวกันเลยนะ สรุปก็คือมัน มันห่างกันไม่เยอะครับ มันก็คล้ายๆกันนิดนึงนะ อืม เนี่ยเห็นไหม ทีมจีนก็จะมาลูก ลูก ลูกนี้หมดเลยนะ หนึ่งหนึ่งเจ็ดนี่ โอ้โห เข้ากิวแล้วเหรอ ไม่น่าเกี่ยวนะ ลาน ลานบอลลอง ยอมรับนะ ไอ้ตัวเขาเนี่ยมันตัวมัน ตัวมันครบจริงๆนะ ดูดิ แต่ละคนนะครับ ตัวแน่นๆทั้งนั้นเลย มีทีมสามสาวด้วย เป็นไงล่ะ โอเค นะครับ ค่อนข้างจะไปได้สวยนะ สำหรับคนที่มีตัวละครดีๆอยู่แล้วนะครับ ส่วนคนไม่มีก็ไม่เป็นไรครับ เราเล่นแบบพื้นฐานไปสักวันต้องมีนะครับ มันไม่น่าเป็นห่วงนะ เอ่อ สายฟรีนะครับ นี่อย่างนี้นะ เปิดได้วันละสองครั้ง มีเงินหน่อยก็เปิดได้สี่ครั้งนะครับ ไอ้ตัวละครฟรีพวกนี้มันเล่นได้ทุกซีซั่นอยู่แล้วนะครับ มันค่อนข้างจะมีเยอะนะ แต่ต้องใช้ดวงค่อนข้างจะมหาศาลเลยแหละ <laughs> เพราะส่วนมากผมเปิดไม่ ไม่ค่อยได้นะ เออ ส่วนมากจะได้สีฟ้ามากกว่านะครับ สีม่วงก็ออกโคตร สีม่วงนี่ออกไปยากก็คือกดห้าครั้งสีม่วงก็ได้ครับ แต่ว่าสีนี้ไม่ได้นะ ไอ้สีส้มขุนพลดั้งนะครับ นี่มีตัวซีซั่นสามให้นะครับ เอ่อ ซีซั่นสามเนี่ยมันจะฝังอยู่แบบนี้นะ ไอ้ตัวซีซั่นสี่มันก็จะฝังอยู่ในนี้นะครับ แต่แม่งเปิดไม่เคยได้ เออ คุณสังเกตไหมล่ะ เปิดฟรีเนี่ย คุณเปิดไม่เคยได้นะ ตัวนี้นะ แต่ประเด็นก็คือแม่งอยู่ในนี้ก็มี <laughs> แต่แม่งเปิดไม่เคยได้ เออ คุณคิดดิ เท่าไหร่ มีห้า มีแปดตัวเลยนะ มีครบอ่ะ เออ ซีซั่นสามมีครบอ่ะ ดูดิ แต่คุณเปิดไม่เคยได้ เฮ้ย แต่ซีซั่นสามผมได้ ไอ้ ไอ้โลกคล่องนะ
As there is but a single sun in the sky,
แต่ผมก็ ย่อยไปแล้วอ่ะเออ ผมเอา skill มานะครับ
I shall stay. A simple mind is often worry-free.
ตัวนี้ผม ก็ ก็ย่อยอีกแล้วอะ เอา skill <laughs> <laughs> ไม่ไม่เหลืออะไรเลย ก็คือได้มาสองตัวซีซั่นสามนะครับ ได้ตัวโลกคองกับเราเราเซียน ไม่มีประโยชน์อะไรเลย ตัวที่อยากได้ก็ไม่ได้นะ หลักๆก็ยังไม่ได้เยอะนะ เราปงเราปีก็ยังไม่ออกมาเลยนะครับ แต่แถวบนนี่ผมได้หมดแล้วนะ เออเนี่ย ไอแถวสองนะ เหลือแต่ดิปโป้นะยังไม่ได้นะครับ แถวสองนี่ได้หมดแล้วนะ เคยได้หมดแล้วนะ แต่ว่าได้ไม่เยอะนะ ไอของพวกนี้มันก็จะรีเข้ามาในคลังหมดเลยนะครับ ไอสกง skill นะครับ แต่ skill ที่มันยังเรียนไม่จบอ่ะ ผมไม่แน่ใจนะว่าจะรีให้หรือเปล่า ผมแนะนำให้อัพให้มันเต็มก่อนดีกว่านะ ของพวกนี้ก็ของในคลังนี้จะรีนะครับ เอ่อ วัตถุนี้ไม่น่าไม่รู้ว่าจะรีหรือเปล่านะ แต่ว่าไอไอตัวเนี้ยรีแน่นอนนะครับ เนี่ยรีรีออกหมดเลยนะครับ ตัวนี้ก็น่าจะรีนะ รีรีนะครับ ส่วนอาวุธนี้อันไหนไม่มีก็เก็บไว้ก่อนนะ อย่าเพิ่งขายทิ้งนะ ซีซั่นหน้านี้ก็ค่อยขายเอาเงินนะครับ <laughs> ก็ได้เยอะอยู่นะ สองร้อยเลยนะ เออ สองร้อยจริงๆด้วย นี่นะ ม้าก็พูดยากอะ่ะ แล้วแต่คนชอบนะ บางคนก็จะอัพม้าขาวจนสามสี่เลยนะ อืม แต่ผมก็ผมก็อัพขาวแหละ เออ แต่ว่าดวงไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ได้เต็มที่ก็เนี่ย สองจุดห้าหกอะ จริงๆ เต็มที่แล้วเนี่ย ดวงไม่ค่อยดีนะครับ อ่า ส่วนพวกนี้ก็ไม่น่ามีอะไรละ ผ่านๆไป ของก็ไม่มี อันดับก็ไม่ติดนะ ตอนนี้ก็ไม่มีแล้ว อืม ผมไม่แน่ใจว่าคุณจะอยู่รับไอ้นี่ได้หรือเปล่านะ ไอ้ลานประลองอ่ะวันเนี้ยวันสุดท้ายเนี่ย เพราะว่าเซิร์ฟมันรี ยี่สิบสองนาฬิกาก็หักลบเวลาก็ประมาณชั่วโมงหรือสองชั่วโมงนี่แหละมั้ง อืม เขาว่ามันรีสามทุ่มใช่ไหมล่ะ เอ้ย ของมันรีห้าทุ่ม ไม่ทันไม่ทันนะ คุณเล่นลานประลองไปก็ไม่ทัน สิ่งที่แนะนำสำหรับเปิดซีซั่นหน้าก็ตัวเนี้ย
By learning from others' success,
นะ ทุกคนผมรู้ทุกคนต้องมีอ่ะ
our army grows to unprecedented strength.
<laughs> เด็ดจริง โดยเฉพาะ skill นี้นะครับ สามสิบวินาทีแรกนะ เอ้ย สามสิบวินาทีแรกนะครับ นี่ skill เขานะ สวยนะ สวยนะ ผมนี่อัพเป็น จะใช้เป็นไอ้นี่เลยนะ จะใช้เป็นตัวหลักเลยนะ ให้ให้ค่าไม่ต่ำกว่าขุนพลดั้งนะครับ ให้ค่าเท่ากันหมดเลย เรียนไว้เลยนะครับ เรียนได้นะ ไม่รีนะ ไปถึงซีซั่นหน้ามันไม่รีนะ เออ มันใช้ขุนพลอะไรกี่ตัวเนี่ย ใช้สองตัว โอ้ เออ แล้วอีกอย่างนะ อีกอย่าง เออ อีกอย่างนะครับ ไอ้ตัวเนี้ย ถ้าเราอัพดาวไปแล้วนะครับ เราสามารถใช้ได้นะ จริงๆ นี่อย่างงี้ มีสองดาวนะ คุณสังเกตนะ มันจะไม่หายนะ มันจะหายแค่สองดาวนะ อ่ะ เดี๋ยวผมลองทำให้ดูนะครับ มาเอาไป เรียนไปนะครับ มาดูกันนะ เมื่อกี้ตัวไหนอะ จำได้ปะเนี่ย <laughs> เออ นี่นี่เห็นไหม มันจะหายไปแค่สอง ดาวนะ
Leave it to me.
เออ มัน มันไม่หายนะ คุณเอาไปใช้ในการอัพตัวนั้นได้นะครับ อัพ เอ่อ skill แบบเมื่อกี้ใช้ได้นะ อืม ว่าขุนพลไม่หาย แต่ถ้าในกรณีที่เอามาอัพตรงนี้ครับ skill ยุทธนะครับ ขุนพลจะหายไปทันที แล้วก็ได้ไม่เต็มด้วยนะครับ คือคุณมีห้าดาวใช่ไหม คุณมีห้าดาว คุณเอาไปอัพ skill ยุทธ มันก็ได้แค่ประมาณห้าดาวนะ แต่จริงๆแล้วในตัวนั้นอ่ะ คุณมีหกตัว ก็คือคุณมีหกตัวในที่นี้ผมหมายถึงแบบว่า เอ่อ กรณีที่มันเป็นแบบนี้นะครับ แบบนี้
We mustn't let our guard down.
มันต้องใช้ตัวมันนะ ตัวมันหนึ่ง แล้วก็ดาวอีกสี่ตัวนะครับ ก็เป็นห้า ตัวที่หกก็คือตัวที่ไอใช้อัพช้างนะครับ แบบนี้นะครับ เป็นตัวที่หก ซึ่งเวลาคุณเอาไปอัพ skill นะ คุณไปเอา เอาไปอัพ skill แบบเนี้ย แบบอัพ skill พวกเนี้ย มันจะนับแค่สี่หรือห้าเท่านั้นนะครับ ผมจำไม่ได้นะ แต่ว่ามันจะนับแค่สี่หรือห้า ตัวที่หกที่คุณใช้อัพช้างอ่ะ มันจะไม่เจอนะครับ แต่ถ้าในกรณีที่เอามาอัพตรงนี้นะท่านละ กัน
If you but focus, the details of the world unveil themselves.
นี่อย่างนี้ นะครับ แบบนี้นะ มันใช้สองตัวนะ อย่างเงี้ย มันจะเหลือตัวหนึ่งนะครับ ก็คือเนี่ยใช้ได้แค่ตัวเดียวนะครับ ก็คือใช้ได้ตัวเดียวเพราะอะไร เพราะว่ามันมีหนึ่งดาวนะครับ มันจะล้อดาวออกให้หมดนะ เงี้ยไม่ได้นะครับ แบบนี้ แบบนี้คือไม่ได้ เพราะว่ามันติดอัปเกรดแล้วมันจะแจ้งเตือนนะครับ แต่ว่าถ้าเราแบบว่า เอ้ย ไม่มีตัวจริงๆมันเดือดร้อนว่ะ แม่งลดดาวได้ครับ เนี่ย กดอย่างเงี้ย ได้หนึ่งตัวนะ อืม เนี่ย อันเนี้ยได้อีกหนึ่งตัว มันอยู่ในกองทัพอยู่เลย <laughs> โอเคนะครับ ก็สวยดีนะครับ อย่าลืมใช้กันนะครับ ในด้านแรม